สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับนิยายเปลี่ยนจากนายให้กลายเป็นสาวนะคะ ตอนนี้ก็ตอนที่สิบเจ็ดแล้ว ตอนนี้มีชื่อตอนว่าโมโหหิว อันนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าใครหิว พี่เพชรหรือพี่วุฒิ แต่ที่แน่ๆตอนนี้น้องหิว <laughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังกันได้เลยนะคะ ไปเลย ตอนที่สิบเจ็ด โมโหหิว ตอนนี้เป็น part ของพี่เพชรนะคะ หลังจากแยกกับเด็กสาวและพ่อของเธอแล้ว เธอก็โดนไอ้วุฒิลากตัวไปยืนคุยที่มุมหนึ่งของงาน แล้วพากันกลับมานั่งโต๊ะตามเดิม ตอนแรกเธอคิดว่าไอ้วุฒิมันจะไม่เป็นโลเป็นพาย เอาแต่ไร้สาระไปวันๆ จนมาถึงวันนี้เองที่เธอคิดได้ว่ามันเองก็มีดีพอตัว เพราะที่ผ่านมามันเอาแต่ชวนเธอไปดื่มไปกินแทบจะวันเว้นวัน เธอจึงไม่เคยเห็นความดีของมันปรากฏสักเท่าไหร่ ถามว่าเธอรู้ว่ามันรวยไหม ก็รู้ เพราะถ้ามันไม่รวยคงไม่มีคอนโดอยู่ ไม่มีรถป้ายแดงมานั่งขับ แต่ที่คิดคือมันรวยจากเงินของพ่อแม่ ไม่ใช่รวยด้วยตัวมันเอง และพอมาในวันนี้ยิ่งย้ำชัดให้กับความคิดของเธอเมื่อมันขับรถเข้าไปจอดในบ้านหลังใหญ่ แม้เธอจะอาเจียนจนแทบสลบ แต่ก็ไม่ละเลยการสอดส่องหาทางหนีทีไล่ให้ตัวเองว่าถูกพามาที่ใด แล้วไหนจะคนในบ้านที่เรียกขานมันว่าคุณหนูนั่นอีกล่ะ <laughs> คุณหนู น่ารักดีว่ะไอ้วุฒิ เธอเองก็ไม่รู้หรอกว่ามันทะเลาะอะไรหรือมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับครอบครัว รู้แค่ว่าบรรยากาศในการพูดคุยระหว่างมันกับแม่ของมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ สุดท้ายเธอก็ถูกดึงเข้าไปอยู่ในความวุ่นวายของครอบครัวนี้อย่างไม่รู้ตัว ไอ้วุฒิเดินตามมาว่าเธอนิดหน่อยเรื่องที่ไม่ไม่ยอมปฏิเสธไปในการขึ้นมาพักผ่อนที่ชั้นบน เห็นแบบนี้เธอก็มีมารยาทพอที่จะไม่ปฏิเสธคำชวนของผู้ใหญ่ จึงทำตามอย่างว่าง่ายไม่ออด แต่เหมือนจะไม่ถูกใจใครบางคน และเพราะเหมือนไอ้วุฒิเองมันจะเข้าใจว่ามันผิดที่ทำให้เธอมีสภาพแบบนี้ ถึงได้ยอมเลิกราไปแต่โดยดี ทิ้งเธอไว้ในห้องนอนเพียงลำพัง พอคุณหมอมาถึงก็ทำการตรวจร่างกายทั่วๆไป บอกให้นอนพักสักตื่นก็จะดีขึ้นเอง แล้วกลับออกไปได้นอนพักสักหน่อยก็ดี หลังจากนั้นถึงได้หลับไปอย่างที่คุณหมอบอกเอาไว้ เธอถูกปลุกขึ้นมายามเย็นราวๆห้าโมงครึ่งเพราะเสียงเคาะประตู และการเปิดเข้ามาโดยไม่รอการตอบรับพยุงเธอให้ลุกขึ้นนั่งดุนด้านหลังแจ้งเพียงเบาๆว่าให้อาบน้ำแต่งตัว แล้วใส่ชุดที่เตรียมไว้ให้ พร้อมๆกับถอดเสื้อผ้าของเธอไปด้วยจนเกือบจะเปลือย หลังจากอาบน้ำแต่งตัวอย่างงงๆ จัดการสวมใส่เสื้อผ้าที่ได้รับมา แล้วก้าวเท้าออกมาจากห้องน้ำผู้คนมากมายมารุมรายล้อมตัว คนหนึ่งจับผม คนหนึ่งทาครีมบนหน้า อีกคนเอาอะไรต่ออะไรไม่รู้ สวมใส่ที่ข้อมือทั้งสองข้าง อะ อ๋อ คือ คือ เธอได้แต่อึกอัก พูดอะไรไม่ออก งุนงัน กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง หลังจากจัดการตัวเธอเสร็จ คนรับใช้ภายในบ้านก็เดินเข้ามาพร้อมกับรองเท้าหนังมันวาวมาวางตรงหน้าไม่ต้องบอกก็เข้าใจจุดประสงค์เธอจากการสวมใส่รองเท้าก่อนจะถูกดุนด้านหลังให้มาที่ห้องรับแขกเห็นแม่ของไอ้วุฒินั่งรออยู่ก่อนแล้วในชุดราตรีกรุยกรายยังไม่ทันได้อ้าปากถามไอ้วุฒิก็เดินตามลงมาในสภาพที่เสื้อผ้ายับย่นสองแม่ลูกถกเถียงกันนิดหน่อยก่อนไอ้วุฒิจะเดินตึงตังขึ้นไปบน ขึ้นไปด้านบนความเงียบเข้ามาปกคลุมชั่วขณะจนเธอต้องส่งเสียงออกไปทำลายความเงียบ เอ่อคือขอโทษแน่ๆจ๊ะต้องรบกวนเราแล้วเพียงแค่เธออ้าปากแม่ของไอ้วุฒิก็หันมาขอโทษขอโพยก่อนเลอะก่อนแล้วก่อนจะอธิบายต่อให้ความกระจ่างชัดมากขึ้นงานนี้เป็นงานสำคัญมากจ้ะ ตาวุฒิต้องไปร่วมด้วยแต่อย่างที่เห็นว่าเจ้าตัวไม่ยอมเลยต้องให้เพชรมาช่วยแม่แล้ว ครับไม่เป็นไรครับเธอเองก็พยักหน้ารับตั้งใจจะถามคำถามต่อไปแต่เพราะสายตาของ คุณหญิงของบ้านถูกดึงไปเสียก่อนจึงรู้ไอ้วุฒิมันพร้อมที่จะไปงานแล้วจึงพากันเดินไปขึ้นรถ ไอ้วุฒินั่งข้างหลังที่มีสไตลิสต์นั่งอยู่ซึ่งคนคนนี้ก็ทำทั้งหมดด้วยตัวเองแต่งหน้าทำผมเลือกเครื่องประดับให้ไอ้วุฒิใส่ไม่แตกต่างจากเธอเท่าไหร่นัก มันบ่นเธอนิดหน่อยเรื่องที่เธอทำให้มันซวยมันก็ทำให้เธอซวยเหมือนกันแทนที่จะได้กลับบ้านหรือไม่ก็ไปนอนกอดสาวๆให้ชื่นใจทำไมต้องมาเข้าร่วมงานเลี้ยงอะไรก็ไม่รู้ด้วยจนอดไม่ได้ที่จะโบกมันไปเสียหนึ่งทีในตอนนี้เองที่รู้ว่ามันเป็นลูกเต้าเหล่าใครครอบครัวทำอะไรอยู่ก็ตอนที่พ่อของไอ้วุฒิขึ้นไปพูดบนเวทีตอนแรกเข้าใจเพียงว่าครอบครัวมันเป็นผู้ถือหุ้นในความจริงแล้วคือเจ้าของเลยต่างหาก แต่และมันก็มีหน้าที่ออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วยอืมเรียกได้ว่าก็พอมีความดีติดตัวอยู่บ้างหลังจากพ่อมันพูดจบมันก็ลุกเดินออกไปไม่รู้หรอกว่ามันไปไหนแต่ขอตามไปด้วยแล้วกันเพื่อมันหนีกลับจะได้ขอติดไปด้วยแต่กลับพบว่ามันออกมายืนทำเป็นพระเอกมิวสิกอยู่ที่ขอบสระ พูดเรื่องแปลกๆให้ฟังแต่ก็รู้ล่ะ ว่ามันมีเรื่องที่เป็นปัญหากับครอบครัวล่ะนะจึงได้แต่ตบบ่าให้กำลังใจมันไปก็เธอไม่ค่อยมีเพื่อนนี่ไม่ว่าจะชายหรือหญิงเพราะงั้นการปลอบใจใครสักคนจึงไม่รู้ต้อง ทำอะไรยังไงพูดแบบไหนลองให้มันเป็นสาวน้อยดูสิ จะตะกองกอดไว้ในอ้อมแขนจะพูดคำหวานปลอบใจตลอดทั้งคืนเลยหลังจากที่กลับเข้างานเห็นมันยืนคุยกับใครไม่รู้ก่อนจะโดนคว้าไหล่จับไว้แน่นพร้อมกับการเปิดตัวเป็นแฟนอย่างงงๆแต่ไม่นานก็เข้าใจได้เพราะเธอก็เคยเล่นมุกนี้กับไอพี่ไปแล้วทีนึงมันเคยช่วยเธอเพราะงั้นเธอก็ต้องชดใช้คืนสินะเธอเล่นตามน้ำได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดขอโทษนะครับแต่คนนี้ยกให้ไม่ได้พี่หวงเมียของพี่มาก ถึงแม้จะบอกว่าเป็นแฟนแล้วยังไง เธอไม่มีทางยอมให้ใครมาเสียบอยู่แล้ว อย่างเธอต้องเป็นคนเสียบเท่านั้นละต่างจากไอ้วุฒิที่ดวงตาจ้องมองเขม็งอยากจะฆ่าเธอให้ตายเสียตรงนั้น นี่กูช่วยมึงอยู่นะไอ้ห่า กูผิดอะไร คราวก่อนมึงก็เมียกูไม่อยากจะมีปัญหา ตามนั้นล่ะครับ เกรงว่าถ้าจะให้พี่กับเราหันหลังชนกัน มันคง เอ่อ ขอตัวนะครับ พอดีพวกผมหิวมากๆเลย อยากจะไปหาอะไรทานกันสอง คนสักหน่อย สวัสดีครับ ว่าจบมันก็ดึงลากเธอออกมาจากวง แล้วแวะคุยที่กลางทางระหว่างกลับไปนั่งที่ตัว ที่ของตัวเอง มึงจะยอมให้กูเป็นผัวสักวันเลยไม่ได้หรือไง อีกอย่าง กูไม่ได้ชอบถูกเสียบสักหน่อย กูชอบเป็นคนเสียบ มันว่าเสียงเข้มกระซิบลอดไรฟัน แววตาวาวโรจน์อย่างขุ่นเคือง เฮ้อ ถ้ามึงบอกว่าชอบเสียบ เดี๋ยวน้องมันก็ไม่ยอมจบอีกละ บอกไปว่าชอบถูกเสียบน่ะดีแล้ว ถ้าน้องมันอยากได้มึงมาก น้องก็คงต้องไปต่อเอาอะนะ เธอตอบกลับไปด้วยความสะใจ และยกยิ้มมุมปาก มันคงจะตกตลกพิลึกเมื่อคิดว่าไอ้วุฒิมันจะถูกน้องคนนั้นทะลวงประตูหลังด้วยของปลอม ถ้าน้องเขาฉลาดพอหรือเจนโลกเหมือนเธอก็คงไม่พ้น สรรหาของเหล่านั้นมาใช้ ถ้าน้องเขารักไอ้วุฒิจริงๆอะนะ มึงแม่งหมดแล้วภาพลักษณ์กู น่าเมียจ๋าไปหาข้าวแดกกันเถอะ ผัวหิวจะตายอยู่แล้ว เพราะท่าทางโกรธโกรธขึ้นของมัน จึงอดใจที่จะแกล้งมันไม่ไหว เย้าหยอกมันเข้าไปอีกหนึ่งที ก้มลงกระซิบข้างหูไอ้วุฒิมัน แล้วผละจากมา เดินตรงไปที่ไปนั่งที่เดิม แล้วเริ่มทานอาหารต่อ ก็คนมันยังอิ่มไม่อิ่มนี่นา สุดท้ายทั้งเธอทั้งมันก็ต้องอยู่จนจบงาน แถมยังได้มานอนบ้านมันอย่างงงๆ เพราะว่ารถของเธอยังอยู่ที่มหาลัย แถมตอนนี้ดึกมากเสียจนคุณผู้หญิงของบ้านไม่อนุญาตให้กลับ จึงต้องมานอนในห้องรับแขกอย่างช่วยไม่ได้ จัดการถอดเครื่องประดับทั้งหมดที่ได้รับมาวางลงบนหัวเตียง ส่วน ส่วนชุดก็เอาไปใส่ ไม้แขวนดังเดิม เสื้อผ้าก็เป็นชุดนอนใหม่เอี่ยม ที่ผ่านการซักรีดเป็นที่เรียบร้อย ไม่รู้ว่าใครเป็นคนจัดการให้ แต่ต้องบอกเลยว่าจัดการได้อย่างไร้ที่ติ เตรียมไว้พร้อมเสร็จสรรพ ไม่ขาดตกบกพร่องแม้แต่น้อย เช้าวันถัดมาเธอก็อยู่ในชุดเดียวกับคืนวันศุกร์ ชุดนักศึกษาของเธอเองที่หอมนุ่ม เรียบเนียน เรียกได้ว่าสามารถใส่ออกไปไหนต่อไหนได้ทันที ไม่ต้องกลับไปเปลี่ยนใหม่ให้ยุ่งยาก พวกพอเธอตื่นขึ้นมาชุดนี้ก็แขวนรอไว้อยู่แล้ว เพราะตื่นเช้าจนเป็นปกติ จึงเลือกที่จะลงไปด้านล่างของบ้านแทน หวังเข้าไปช่วยงานในครัว แต่กลับถูกเชิญออกมา เพราะว่าคุณคุณของบ้านนี้ไม่เข้าครัวกัน แล้วเธอก็เป็นแขกจะได้อย่าง จะเข้าได้อย่างไร สุดท้าย จึงต้องมานั่งอยู่นิ่งๆที่โต๊ะอาหารแทน พอเวลาอาหาร พอเวลาอาหารเช้ามาถึง เจ้าบ้านแต่ละคนก็พากันทยอยลงมา จนเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว อาหารถูกจัดขึ้นโต๊ะอย่างพร้อมเพรียง เจ้าบ้านพยักหน้าเป็นสัญลักษณ์ให้ เป็นสัญญาณให้เริ่มทาให้เริ่มต้นทานได้ แต่ละคนจึงได้หยิบช้อนหยิบส้อม ขึ้นมาถือไว้ในมือ ได้ข่าวว่าเราเป็นเพื่อนเจ้าวุฒิมันหรือ ประมุขของบ้านเอ่ยถามขึ้นระหว่างมื้ออาหารไม่ให้มันเงียบเกินไปนัก ครับ ชื่อเพชรใช่ไหม ครับ เป็นเพื่อนกับตาวุฒิได้ยังไงล่ะลูก ครั้งนี้เป็นคุณหญิงของบ้านที่เอ่ยถาเอ่ยถามคำถามจะให้เธอตอบยังไงดี เธอเข้าไปช่วยมันหลังจากโดนกินตีนชาวบ้าน หรือจะบอกว่าเธอได้มันเป็นเพื่อน เพราะมันยอมให้เธอยำตีนเสียเอง เพื่อชดเชยความผิดดีล่ะ เออ เมื่อไม่รู้ตอบยังไม่เมื่อไม่รู้จะตอบกลับอย่างไร จึงส่งสายตาให้เจ้าตัวมันเป็นคนเลือกคำตอบของมันเองแล้วกัน เจอที่ร้านเหล้าบ่อยๆ เป็นเพื่อนเซตเดียวกัน เลยมาอยู่กลุ่มเดียวกัน ไอ้วุฒิอธิบายง่ายๆให้พ่อแม่เข้าใจ ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากนัก หล่อแบบนี้ต้องมีสาวๆ มาหลงมากมายเลยใช่ไหมเรา คุณหญิงว่าพลางยกยิ้มอย่างล้อๆ ก็พอมีครับ ยังไงแม่ก็แม่ก็ฝาก หาให้วุฒิสักสองคนสักคนสองคนนะลูก ตาวุฒิน่ะไม่ค่อยประสีประสาเรื่องหญิงหรอกทุกวันนี้ไม่เห็นจะเคยพาใครเข้าบ้านมาก่อนเลย คงต้องพึ่งเพชรให้คอยสอนให้แล้วล่ะ จะได้รู้จักเอาอกเอาใจผู้หญิงบ้าง คำของคุณผู้หญิงไม่ใช่ว่าเธอจะไม่เต็มใจช่วย แต่ว่าที่มันไม่พาใครเข้าบ้านเนี่ย เป็นเพราะว่ามันพาแต่ผู้ชายขึ้นคอนโดต่างหากเล่า เธอได้แต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่ยอมตอบอะไรกลับไป จนมีเสียงแทรกทำลายความเงียบดังขึ้น ผมหาของผมเองได้ ไม่ต้องให้มันมาช่วยผมหรอก มึงก็รีบๆกินและได้แล้วจะได้รีบไป มันว่าจบก็ตั้งใจก้มหน้าก้มตาทานข้าว ไม่สนใจใครอีก จะรีบไปไหนกันล่ะ ไม่อยู่เล่นบ้านก่อนสักหน่อยหรือ คราวนี้เป็นเสียงของพ่อไอ้วุฒิที่เอ่ย มันกลับไปเมื่อเห็นมันเร่งรีบจะออกไปข้างนอกเต็มแก่ ไม่ได้ไปที่ไหนหรอก แต่แค่ไม่อยากจะอยู่ ว่าจบก็ลุกขึ้นจากโต๊ะ จับคว้าแขนของเธอ ดึงให้ลุกขึ้น แล้วลากออกมาจากโต๊ะอาหาร ส่วนเธอก็ได้แต่ยกมือไหว้ลาผู้ใหญ่ทั้งสองคนของบ้านอย่างทุลักทุเล มันดึงลากเธอมาเรื่อยๆ จนมาหยุดอยู่ที่รถของตัวเอง คว้าเอากุญแจที่แขวนอยู่บนชั้น เรียงด้านข้างเสาออกมา แล้วสตาร์ทรถขับออกไปทันที ถ้ากูไม่ได้เอากระเป๋า เอาโทรศัพท์ติดตัวมา มึงจะทำยังไง เธอเอ่ยถามมันออกไป เพราะมันเว้นไม่เว้นช่วงให้เธอให้ไปหยิบของเลยแม้แต่น้อย ไม่ยังไงก็ลากมึงไปเอาแล้วกลับมา เธอใส่หน้าหัวน้อย เธอใส่หัวน้อยๆให้มันมองใต้เท้าตัวเองแล้ว มุดลงไปก้มเก็บหนังสือต่างๆที่ถูกเท ไว้เมื่อวานถอดถอนใจเบาๆรอยเท้าของเธอ เธอเองและรอยพับบนหนังสือทำให้เจ็บปวดใจไม่น้อย ใครที่รักหนังสือมากๆคงจะเข้าใจได้ไม่ยาก ยังดีที่วันนี้ไอ้วุฒิมันไม่ได้ใช้อารมณ์ขับรถแบบเมื่อวาน แม้ว่าเมื่อครู่มันจะเคร่งเครียดกับการทานอาหารเช้ากับครอบครัวมาขนาดไหน แต่ทันทีที่ออกจากบ้านได้ บรรยากาศความกดดันมาคุก็บางเบาลงไปไม่น้อย พอคิดถึงอาหารเช้าแล้วก็ มึง กูยังแดกไม่อิ่ม แล้ว มันถามกลับยังไม่ยีรา ทำเอาเธอคิ้วกระตุก เออแม่งไม่แดกก็ไม่แดกวะ เมื่อมันไม่สนใจ เธอก็ไม่คิดจะพูดอะไรออกมาอีก ได้แต่นั่งมองรถที่วิ่งอยู่บนถนนไปเรื่อยๆ ก่อนที่คิ้วบางจะขมวดหมุน เมื่อทิวทัศน์รอบกายเปลี่ยนไปจากตัวเมืองกลายเป็นป่าเขาสีเขียวสดใส มันคงจะตั้งใจไปที่ไหนสักที่ เธอเองก็ไม่อยากจะถาม นั่งรถไปเรื่อยๆ จนมาอยู่ที่ร้านอาหาร บรรยากาศดีร้านหนึ่ง รอบข้างรายล้อมไปด้วยต้นไม้และดอกไม้ ตัวร้านถูกตกแต่งอย่างน่ารักน่าชัง เหมือนกระท่อมหลังน้อยๆ กลมกลืนไปกับบรรยากาศ เน้นโทนสีเขียวและสีน้ำตาลไม้ ไอ้วุฒจัดการดับเครื่องก้าวเท้าลงไปจากรถแล้วหันหลังยืนอยู่เฉยๆ ส่วนเธอไม่ลงหรอก เรื่องอะไรจะลง กูยังเคืองมึงอยู่ไอ้เพื่อนเวร เมื่อไอ้วุฒยืนรออยู่ตรงนั้น ส่วนเธอก็ยังนั่งเท้าคางมองนอกรถอย่างไม่สนใจ ผ่านไปสักพักก็ยังไม่มีใครขยับตัว ขยับและเหมือนเส้นความอดทนของไอ้วุฒมันจะขาดสะบั้นลง เมื่อถึงได้มันถึงได้กระชากประตูรถให้เปิดออกมา มึงจะนั่งเป็นคุณชายอีกนานไหมฮะ จะแดกไม่แดก ไม่แดกจะได้กลับ เออ กูแดก แต่มึงต้องเลี้ยงกู เพราะมันเป็น เพราะมันพูดจากวนตีนใส่ พ่วงด้วยความหิวที่มี ทำให้เธอโต้กลับด้วยอารมณ์ทั้งหมดที่ที่มี เอ้า อะไรของมึง กูพามาแดกแล้ว ยังต้องเลี้ยงอีกหรือไง ไอ้วุฒมันว่ากลับมาทั้งโกรธทั้งงง ไม่เข้าใจการกระทำของเธอ เออ กูจะแดก แล้วมึงต้องเลี้ยง ปัง ว่าจบก็กระโดดลงจากรถ เปิดปิดประตู เสียงดังลั่นอย่างไม่สนใจ มุ่งตรงไปที่ภายในร้านจัดการสั่งอาหารทุกอย่างที่อยากกิน จนเต็มโต๊ะไปหมด ไอ้วุฒได้แต่หน้าซีดปากสั่น เพราะมากันแค่สองคน แต่สั่งราวกับมาสักยี่สิบ จนตอนนี้ต้องเอาโต๊ะมาต่อกันถึงสามตัว เพื่อให้เพียงพอสำหรับการวางอาหาร มึงแม่ง มึงรู้ไหมว่ากูทำมาหาแดกเองนะเว้ย ถ้ามึงจะสั่งมาแดกขนาดนี้ มึงปล้นเงินกูไปเลยเหอะ เสียงไอ้วุฒิที่นั่งบ่นงงงงิงงิงข้างหู ไม่ได้ทำให้เธอละความสนใจได้แม้แต่น้อย ตอนนี้เธออารมณ์ดี อารมณ์ดีสุดๆ อาหารอร่อย เงินก็ไม่ต้องจ่าย กินมากเท่าไหร่ก็ได้ นี่ล่ะ ฟินที่สุดแล้ว อิ่ม มึงแดกดิ หลังจากเริ่มต้นทานอาหารได้เพียง สามสิบ นาที เธอก็โยนช้อนทิ้ง หันมานั่งเปิดเมนูกาแฟแทน ทำให้ไอ้วุฒิที่กำลังตักอาหารเข้าปากชะงักค้าง มองเธอตาเหลือกสลับกับมองมองจานอาหารตรงหน้า อยากกินทิ้งกินขว้าง คนไม่มีกิน มีเยอะแยะไป แล้วก็วางเลยไอ้เมนูขนมในมือมึงน่ะ แดกนี่ไม่หมด อย่างอื่นก็ไม่ต้องกิน ไม่ กูจะกิน มึงจะทำไม เธอว่าพลาง ละสายตาจากเมนู จ้องมองมันเขม็งนิ่ง แววตาไม่ยอมแพ้และไม่ยอมอ่อนข้อให้เด็ดขาด มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย แปลกๆนะ มึงวันนี้ ครั้งนี้ไอ้วุฒรวบช้อนไว้ที่ข้างจาน เงยหน้าพูดเป็นการ เป็นการเป็นงานผิดแปลกจากปกติ ก็กูเป็นของกูแบบนี้มึงจะทำไม ไอ้เพชรมึงเป็นอะไร ไอ้วุฒิถอนหายใจเบาๆก่อนจะเงยหน้ามองเธออย่างรอคอยคำตอบ ท่าทางจริงจังของมันทำให้เธอนิ่งคิดไปชั่วครู่ก่อนจะค่อยๆยันตัวลุกขึ้น เดินไปเข้าห้องน้ำอย่างเงียบๆ โดยที่ไอ้วุฒิไม่ได้ทักท้วงอะไร คงจะคิดว่าเธอจะเข้าไปสงบสติอารมณ์ ผ่านไปสักพักหนึ่งถึงได้กลับออกมาจากห้องน้ำ ส่วนไอ้วุฒิก็ก้มหน้าทานอาหารต่อ เพียงลำพังเธอเองก็นั่งอยู่นิ่งๆ ไม่ได้ทำอะไร แต่เอ่ยคำคำพูดขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ขอโทษว่ะ ไอ้วุฒิไม่ได้ถามอะไรต่อ เธอก็ไม่ได้แน่ใจว่ามันรู้หรือไม่รู้ หลังจากนั้น เธอจึงนั่งมองมันกินเฉยๆ ไม่ได้สั่ง ไม่ได้อยากสั่งกาแฟมาดื่มอีกต่อไป รอจนไอ้วุฒิมันกินจนไม่ไหวแล้วนั่นแหละ ถึงได้เรียกพนักงานให้เก็บอาหารทานไปเพียงเล็กน้อยใส่กล่องกลับบ้าน แล้วชิ่งจ่ายเงินออกไปก่อนไอ้วุฒิจะได้หยิบกระเป๋า ไหนบอกให้กูเลี้ยง ไอ้วุฒิขมวดคิ้ว ถือกระป๋องสตางค์ ถือกระเป๋าสตางค์ชะงักค้าง เออ โทษที กูอารมณ์ไม่ดี เลยสั่งมาซะเยอะ เดี๋ยวกูจ่ายเอง ว่าจบก็รับกล่องอาหารมาจากพนักงาน อะไรของมึงเนี่ย โมโหหิวเหรอวะ ไอ้วุฒิไม่ได้บ่นอะไรออกมาอีก แต่กลับหมุนตัวเดินกลับไปที่รถ ที่รถเธอก็มองตามหลัง ยีหัวอย่างหงุดหงิดใจตัวเอง ฮ่า ก็จอบอกกันไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่สิบเจ็ดชื่อตอนว่าโมโหหิว ตอนนี้น้องว่าพี่เพชรน่าจะไม่ได้โมโหหิว แต่ชื่อตอนว่าชื่อตอนว่าโมโหหิวนี่นะ อ่ะ แล้วมันยังไงกันล่ะ ตกลงโมโหหิวหรือไม่ได้โมโหหิว โอเค แต่ตอนนี้น้องหิวจริงๆนะ <laughs> งั้นน้องขอตัวก่อนนะคะ ถ้ายังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ฝันดีกันนะ